สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดไข่นะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ ส่วนผสมวัตถุดิบเราก็มีนะคะ แครอทสับลูกเต๋านะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ และนี่ก้อนซีอิ๊วขาว นี่พริกไทยนะคะ แล้วนี่น้ำมัน อันนี้ข้าว และนี่ไข่นะคะ โอเคนะคะ เพราะว่าแม่ย่าทำ อี พี แรกไปแล้วพอดีเกิดขัดข้องนะคะ แม่ย่าก็เลยจะมาแนะนำเครื่องปรุงค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ เราก็ทำได้นะคะ ก็มีนะคะน้ำตาลนะคะ น้ำตาลด้วย คือค่ะอันดับแรกเราก็เอาน้ำมันนะคะ เอาลงกระทะให้มันร้อนแล้วเราก็มีสับกระเทียมนะคะ สับกระเทียมสักประมาณสักกลีบหนึ่งแล้วก็สับๆแล้วก็เราเอามาผัดนะคะ ผัดให้หอม เสร็จแล้วไข่เราก็เอามาฟองหนึ่งเอามาตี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 นะคะ เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาไข่มาผัดนะคะ ไข่มาผัดเสร็จแล้วพอไข่พอไข่สุกแล้วเราก็เอาตะหลิวสับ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 ทีนี้เราก็เอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ มีพริกไทยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็เอาข้าวนะคะ ผัดให้มันหอมเสร็จแล้วเอาข้าวลงไปนะคะ เอาข้าวลงไปผัดคลุกเคล้าปรุงรสที่เราชอบนะคะ นะคะ ปรุงรสที่เราชอบเสร็จแล้วเราเราผัดพลิกไปพลิกมาพอได้ที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาผักนะคะ ผักสองอย่างนี้ก็มีแครอทนะคะ แครอทสับลูกเต๋าแล้วก็ต้นหอมนะคะ เอาไปผัดคลุกไปคลุกมาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรสได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแม่ย่า โอเคนะคะ เพราะว่ามันทำคลิปคลิปแรกไปแล้วมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่ามันตัดไปนะคะ เพราะว่าแม่ย่าใช้แบบกล้องธรรมดาเนาะเออมือถือธรรมดารุ่นแบบเอ่อเก่าแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ คือแม่ย่าพยายามจะฝึกหัดทำวิดีโอนะคะ คือเหตุผลหนึ่งก็คือแม่ย่าเริ่มความจำเริ่มแบบสั้นนะคะ ก็เลยว่าเออลองทำดูเนาะ แล้วก็เพราะว่าสูตรอาหารที่แม่ย่าได้ทำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะลืมเข้าไปทุกวันอ่ะเราก็เลยว่าอ่ะลองมาทำดูเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ เป็นกำลังใจให้แม่ย่าติดตามรับชมแม่ย่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กดติดตามแม่ย่าแล้วก็ เป็นกำลังใจแม่ย่าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ